ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับ เมื่อนี้ก็มีโอกาสมาหาปู่หนองหลักนะครับ มาตามตัวเลข เพราะว่างวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้านะครับ19หรือว่า91ไปเพราะนั้นก็ตามพงเลยครับว่าปู่ สิปล่อยต่อหรือยังครับ การครับป
เจริญพรเดู้อ
ค่ะ พาแฟนคลับมาตามแนวทางต่องวดค่ะปู่
เอ้ยงวดต่อไปเด็กบ่บะบ่งบ่วง
เลขบาบาจังไดปู่คือว่าเลขบาบาปู่
ถ้าเบิ่ง
เอาตัวยังไงเนี่ยเป็นหยังปู่
เดี๋ยวอันนี้ ไป เลขงวดก่อนไปให้หลวงปู่สวดให้ก็บ่เข้า
เลขที่ไปสวดเอาเหรียญบ่ปู่ไปสวด
โอ้ย ผานไถ ผานไถรุ่นแรกมันรุ่นแรกหาบ่ได้ผานไถ
ค่ะ
รุ่นเป็นไถใหม่หาบ่ได้แต่ไถเหล็ก มันบ่เข้าเลขสวดมัน สวดได้งามงามเลย
แม่นบ่ค่ะแต่ว่าบ่เข้าบ่ปู่ ถ้าบ่เข้างวดนี้ก็นำงวดหน้าแล้วค่ะปู่เลขสวด ที่ปู่เอาให้หนูเบิ่งนั่นบ่ตัวแดงๆนั่นบ่คือคนละอัน
นั่นตั้งแต่ปีกายนี่
อ๋อ
นี่งวดใหม่มันมามันบ่เข้า
นี่บ่ค่ะ62บ่62ยังล่ะปู่
ขึ้นสองเทื่อ
คือบ่เห็น628บ่ปู่628บ่เป็นหยังเอางวดใหม่ ตามต่ออีกแล้วค่ะปู่
ตอนนี้ยังเน้นบ่ได้เด้อ
บ่ทันละเน้นเนาะปู่แต่ว่าเอามีชุดเต็มให้บ่ปู่หรือว่าจังใดคะ
มีชุดเต็มให้
ค่ะ เอาพี่น้องปู่ให้ชุดเต็มไปก่อนแต่ว่าปู่ยังบ่ทันละให้เน้นนะคะเพราะว่าปู่เบิ่งแนวทางบ่ทันละแล้วเต็มนะคะเนาะยัง
เลขมันชนกันหลายโพดมัน
ชนกันหลายสูตรบ่ปู่
ไปเน้นล่างนั่นล่างเนี่ยมัน เลขมัน ชนเลขมันชนเลขเป๋ามันเฮ็ดยาก
ชนเหล็กเป่า
ชนตัวเก่าพร้อม
งวดนี้แสดงว่าเฮ็ดยากแม่นบ่ปู่สูตรงวดนี้ เอาพี่น้องปู่ว่าสูตรเฮ็ดยากนะคะงวดนี้เพราะว่าชนตัวเก่า เลขได้ออกมาเลขติดเป็นตัวเก่าบ่ปู่หรือว่าจังไดคะ
บ่เลขล่างมันติดบนมันติดตัวเก่ามันติดเลขเป๋าหมดนะ
ค่ะ
ติดเลขเป๋าหมด นี่ยังต้องคัด รอสรุปอีก
ค่ะ
มันติดเลขเป๋ามันติดจังซี่นะ มันติดจังซี่นะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ติดคือเก่านะ
ค่ะปู่
เลยมันจะจับคู่บนได้มันจะจับเลยยังสรุป เลยยัง จับคู่ไปก่อนเนี่ย88
เอ้า
89 80 9 8
บ่ปู่กลับให้นำบ่หั่น ปู่ว่าติดเลขเป่า กลับแล้วก็สิมีทั้งหมดเก้าคู่
ติดบน
บนแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวจะตัด
อ๋อ
ไปก่อน
ค่ะถ้าบ่กลับให้นำก็สิเหลืออยู่
มันชุด
หกแม่นบ่ปู่ หกคู่
แต่ว่า ชุด ที่มาประจำกันชุดนี้แหละผู้ใดมีใครมีตัวประกบแม่นๆก็ใส่รถถ้าเพิ่มบ่มานำกัน
ค่ะ
890
เลขติดกับเลขหลักเฮาได้มาตรงกัน ปู่เลยว่ามันเป็นเลขแต่อยากหัวเนาะพี่น้องเนาะปู่ว่า เป็นเลขตลกว่าซั่นปู่ว่าคันหมู่เจ้าเห็นว่าซั่น สิพากันหัวว่าซั่นเพราะว่าได้ตรงกันเลขหลักกับเลขประกบ
บนล่างตรงกันหมด
ตรงกันหมดพี่น้องงวดนี้
<laughs>
ปู่เฮ็ดก็งงเนาะบัดปู่เนาะโอ้สิจับจั่งใดมาปู่มีแต่เลขเป๋าเลขเบิ้ลบัดเพราะมันตรงกันคัก
ล่างหมดนะ2 4 6 0 1ใส่2 0 2 1 4 0 4 1 6 0 6 1อันนี้มาดูเลขดับ หาเลขดับตัดเลน ตอนตัดเลขดับ บ่มักเลขแกะ มาหาเลขดับตัดเบิ่ง เอามันออกเก้าเนาะ
ค่ะ
อันนี้ปากกาเขียน หาเลขดับตัดนี้ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8ตัดทิ่ม 7 9 9 8เป็นเพียงสูตรซื่อๆเด้อ ออกได้คือกันเพราะว่าเลขดับ
ปู่ว่าเป็นเพียงสูตรเนาะพี่น้องเนาะออกได้คือกันนะคะเนาะ
เลขดับของฉลากบ่มี
ค่ะ
<laughs>
แม่นอยู่ปู่เลขดับกองสลากบ่มีอีหลีค่ะปู่
เลขดับของฉลากบ่มีที่เป็น ยังเป็นสูตรคำนวณ
เป็นเพียงสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็พิจารณาก่อนการลงทุนนะคะ ก็มักเพื่อชอบจั่งตามนะคะ บ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เลขมีเข้าได้หลุดได้หมด เลขคำนวณ
แม่นค่ะปู่
แต่ไปสวดมาแดงจึ่งขึ่งยังบ่ออก
แม่นบ่ปู่ งวดก็ให้หลุดแน่ล่ะปู่ สวดเข้าทุกงวดนี่ โอ้ย ติดล่าง 2 4 6 เลขวิ่ง 0 กับ 1 บ่คะล่าง อ๋อ วิ่ง 0 กับ 1 เนาะพี่น้องเนาะล่าง บนนี่วิ่ง
ยังบ่แน่ใจบน
อ๋อค่ะ แต่ว่าได้แต่เลขประกบกับเลขติดมา
เลขที่หัว มันเห็นแล้วสิหัวเลข
ค่ะ
เห็นแล้วสิหัวเลข มาเลขงวดนี้เห็นแล้วสิหัว
ค่ะ
แล้วก็บ่ติดเลขดับที่ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ติดเลขมาได้หมดเลย ติดเลขดับแต่ 89 98 หมดเท่านั้นเลย
ค่ะ
นอกนั้นบ่ดับสักตัวเลย คิดว่าแค่นั้นนะ
ค่ะ
<laughs> บ่ติดเลขดับสักตัวเลย
แม่นบ่ปู่ งวดนี้ติดดับหลายบ่
น่ะ บ่ติดเลขดับสักตัว 90 ติดเลขดับแล้ว
ห่วย
90
มันสิออกตัวใด เหลือ 08
เหลือ 88 80
88 กับ 80 บน
แต่เลขล่างถ้าชุดฟันธงมันก็มีตัวเดียวนี่แหละ เลขล่างมันเหลือ
ตัวใดค่ะ ฟันเลยบ่คะล่าง
เหลือตัวเดียวเนี่ย
ฮะ ล่างคือ 80
ล่างนะ เพราะถ้าชนกันตรงนี้ ซุมนี้มันจะลง เพราะงวดนั้นมันชนกัน 6 สองตัวมันลงล่าง
อ๋อ ปู่เลยว่า 80 อาจสิเป็นล่าง แล้วเลขล่างเฮาล่ะปู่ เลขล่างเฮาล่ะ
อันนี้เพื่อเป็นคำนวณนะ ถ้ามันเป็นตามสูตรเก่า ตามที่เคยมานะ
อันนี้เว้าถึงว่าตามที่เคยมาเนาะปู่เนาะ
ตามที่เคย
ค่ะ เอาพี่น้อง อันนี้
ตามที่เคยเป็น
ปู่ว่าตามที่เคยเป็นนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะเนาะ พี่น้องก็ฟังปู่เว้าดีๆ อธิบายดีๆ นะคะ
ตามที่เคยเป็น
ค่ะ เอาพี่น้อง
มันเลข แต่ว่าเลขว่าเลขสูตรล่างมันบ่ตรงกัน
ค่ะปู่
แต่เลขตัวเดียวมันได้ตัวนี้ เลขที่สูตรตัวเดียว
ค่ะ
มันมีแค่ตัวนี้เลขตัวเดียวนะ ตัวเดียวเลย เลข เพราะงวดก่อนมันได้ 28 มันชน 8
ให้หนูขีดตัดดับออกบ่นี่เลขบนนี่
ขีดตัดดับไปโลด
บ่ เอา
เออ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวขีดตัดดับบนให้นะคะ บนล่างให้นะคะ ที่ปู่ตัดดับออกนะคะเนาะ
มันเหลือหน่อยตัว
แม่นบ่ปู่ แล้วก็
เลขบนก็เหลือแต่ 08 กับ 80 นั่นตัว
9009 ดับแม่นบ่ เดี๋ยวแค่นั้นเนาะ แล้วก็ล่าง ล่าง 41
ยังสรุปบ่ได้มัน
ล่าง 40 ดับ แล้วก็ 61 ดับ เอาพี่น้อง นี่คือปู่ตัดดับออกให้นะคะเนาะ ก็สรุปว่าบนเหลือแค่ 08 88 99 00 พี่น้อง กะบอกง่ายๆ คันแม่นว่าเลขเบิ้ลมันบ่ออกเนาะปู่เนาะ ก็สิเหลือแค่ 08 ตัวเดียวพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นตัวเน้นแล้วนะคะเนาะ สำหรับบนนะคะ ถือว่าเน้น 08 80 แล้วนะคะเนาะ
มันก็ตรงกันเลขตัวเดียว 08
ค่ะ แม่นค่ะ ก็ถือว่าปู่เน้นให้แล้วนะคะ ล่างนี่ยังบ่ทันละมีตัวเน้นนะคะเนาะ กะปู่ตัดดับออกมี 04 กับ 61 ตัดดับออกแล้ว ก็เหลือแค่ 20 แล้วก็ 06 21 41 นะคะ อันนี้คือเป็นตัวเหลือนะคะ บนก็คือแม่นฟันเน้นไปที่ 8008 เนาะปู่เนาะ
00 คงถือว่ามีคนมักอะ 00 กับ 88
ค่ะ ปู่เขียนให้ 08 นะคะ ฟันเน้นไปที่ 08 นะคะ เอาพี่น้อง บนปู่ฟันเน้นให้แล้ว 08 นะคะเนาะ
ก็สิได้เบิ่งชมกันนะครับ มีประกาศจบเลยนะครับเด้อ เขียนไปเสี่ยงเบิ่งครับ เป็นเพียงแนวทางครับ ปู่เราก็เน้นย้ำให้แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็มาเบิ่งมาชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดคลิปนี้ต่อไปครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องก็สิมันกันอยู่เนาะวานนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันต่อนะครับ ปู่เราก็ปล่อยมาแล้วครับ ฟันธงมาแล้วครับ ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปขอจบครับ เอาไว้คลิปหน้าพร้อมนะครับ กราบสวัสดีครับ